สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับบีมนะคะ วันนี้ก็ คือเป็นวันที่บีมดีใจมากๆเลยนะ เพราะว่าบีมได้บัม 4EVE แล้ว กล่องก็คือมาเป็นอย่างนี้เลยคือเพิ่งได้เมื่อเช้าเลยทุกคนจริงๆอ่ะก็คือไม่คิดว่าจะส่งเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะคือเพิ่งมีอีเมลมาแจ้งว่า เพิ่งจัดส่ง ก็คือไม่คิดว่าจะถึงเร็วขนาดนี้ก็คือวันนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ของอีกวันหนึ่งนะคะ บีมก็คือจะมาแกะไปพร้อมกับทุกๆคนเลยว่าอะไรยังไงคือบีมเนี่ย สั่งมาทำบั้ม special นะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มแรกเพราะว่าอัลบั้มแรกเนี่ยบีมสั่งไม่ทันก็เลยสั่งมาทั้งคู่เลยมาดูกัน อันเนี้ยน่าจะเป็น Special Album แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็น First Album นะคะก็เดี๋ยวจะมาแกะ ตัว Special กันก่อนตื่นเต้นมากเลยแกะแล้วนะ อ้าวผิดด้าน นี่ค่ะ อัลบั้มนะคะ Trickortreat นะคะ Special Album ของน้องๆ โอ้ my god คือกล่องก็จะเป็นแบบ สีดำตัดด้วยแบบชมพูแบบ แป่นๆนิดนึงการเปิดของทุกคนนะคะ ชอบความแบบแพ็กเกจคือเปิดออกมาทุกคนใกล้วันเกิดอยู่ด้วยเหมือนคือก็คือสั่งของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะคะ นี่จะเป็นเหมือนน่าจะเป็น photobook นะเป็นอัลบั้มทุกคน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวลองแกะดูว่าเป็นอะไรนะคะ จะมี โปสเตอร์นะคะแบบนี้ จะได้การ์ดของใคร เราจะลุ้นไปพร้อมกันนะว่าเราจะได้การ์ดของใคร 1 2 3ทุกคน ได้ฝ้ายแล้วก็ได้น้องไม้นะคะบีเมนฝ้ายนะคะทุกคนชอบน้องมากๆปีด้าเราได้น้องอะเข้าใจปะ ได้น้องอะ ส่วนเล่มนี้นะคะเล่มเหลืองก็คือจะเป็นเนื้อเพลงนะคะทุกคน ก็ นี่ ก็ในอัลบั้มเนี่ยคือมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงมีตื้นตันอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะทุกคนแล้วก็ในนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ โอ้ยดีใจที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของน้องๆในถ่ายปกนะคะ มันปลื้มใจอ่ะ คือมันยิ่งกว่าถูกหวยนะ ที่แบบได้เมนตัวเองอ่ะ มาต่อกันที่ photobook นะคะทุกคน เล่มสีชมพูเนี่ยจะเป็น photobook คือน้องๆน่ารักกันมากเลยอ่ะ น่ารักแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดว่าน่ารัก แล้วก็คือเก่งกันมากๆเลยทุกคน ก็จะเป็นตัวที่ปล่อยออกมานะคะทุกคนแบบมีรูปน้องแล้วก็ลายเซ็นอุ้ยเมนเราอุ้ยลายมันฝ้ายจริงๆก็เหมือนเคยเห็นแล้วแต่ว่าแบบก็ตื่นเต้นอะเมนตัวเองอะเนาะแต่ออมก็ชอบมากเลยอะหน้าเก๋อะเก๋ไปทุกอย่างทำอะไรก็เก๋โจลินก็คือ เป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองชัดเจนนะคะ ชอบน้องมากๆ น้องไมค์อุ้ยเฮนน่าชอบทุกคนอะทุกคนเข้าใจไหมว่าชอบทุกคน แต่ว่าคือปลื้มฝ้ายเป็นพิเศษเพราะว่าเราชอบมองคนที่แบบลายเต้นดีๆนะทุกคนแบบลายเต้นชัดลายเต้นเป๊ะอย่างเงี้ย น้องไมค์คือน้องพยามากอะเดี๋ยวมาเปิด first album กันต่อนะคะ เมื่อวันที่ 7 ก็คือได้มีโอกาสไปดูน้องที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะ เป็นงานเดบิวต์ของวง ATLAS นะคะ ก็ฝาก ATLAS ด้วยละกันนะคะ ดีเหมือนกันค่ะ first album นะคะอ๋อไม่ได้กลับหัวใช่ไหม คือนึกว่ากลับหัวตกใจ จะเปิดนะคะทุกคนชาดาอุ๊ไหลค่ะ First album ก็มีสติกเกอร์เป็นอุ้ยน่ารักอะทุกคน สติกเกอร์เป็นหน้าน้องๆอุ้ย photobook นี้ดีอะคือมันชอบความดำแล้วก็แบบมีความโฮโลแกรมเงาๆนะคะทุกคน ดีมากเลยอะมีอะไรร่วงลงมานะคะ เรามาดูกันว่า เราได้ใครนะคะ1 2 3อ้ายได้ไฟได้ไฟอีกแล้ว แล้วก็คือได้หน้าด้วย ได้ไฟสองใบเลยเฮ้ยหน้าก็คือ สวยกรุบ ทุกคนคือแบบมันก็ดีใจ ดีใจอีกแล้วนะคะ เปิดต่อหวีดไม่ไหว เป็นโปสเตอร์ ทุกคนเข้าใจปะมันเหมือนมันเป็นเงาเงาแต่เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกัน First Album นะคะ โอ้ยดีใจมากๆเลยทุกคน คือดีอะ สมกับการรอคอยมากเลยนะ คือเหมือน บีมถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดบีมเลยนะคะทุกคน เพราะว่า อีกประมาณ2วันก็จะเป็นวันเกิดของบีมแล้ว แล้วตอนบีมสั่งแล้วคือเขาก็จะระบุวันส่งไว้ใช่ไหม นี่ก็คิดว่า เฮ้ย ฉันจะสั่งให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง ไม่มีใครซื้อให้ก็ไม่เป็นไร จบคลิปแล้วนะ ก็คือไม่มีอะไรมาก ก็คือมา unbox เพราะว่าหวีดน้องนะคะหวีดหนักมากนะคะ ก็คือเมื่อวันที่7ก็ไปดูน้องที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะคะ คือ น้องๆน่ารักทุกคนเลย ยังไงก็ฝาก 4EVE ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปซื้อลิปของ 4U2 ด้วยนะคะ น้องๆได้ไปร่วมงานกับทาง 4U2 นะคะ สนับสนุนพวกน้องเยอะๆนะคะ คือน้องๆน่ารักกันทุกคน แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งมากนะคะ น้องคือ ตอนนี้คือสำหรับบีมนะคะ น้องคือ top one girl group ของเมืองไทยนะคะ รักค่ะ